และในขณะเดียวกันนะคะที่ไกลออกไปค่ะซานตาคลอสเนี่ยก็จามขึ้นมาฮัชชิวนะคะ แล้วก็มีถุงหนึ่งหล่นลงมาค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Norman the Slug Who Saved the Christmas ในคืนก่อนวันคริสต์มาสนะคะ เมื่อซานตาคลอสค่ะทำถุงของขวัญหล่นลงมาใกล้ๆกับเจ้าทากตัวนี้ ที่ชื่อว่า Norman ค่ะ Norman จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาของขวัญไปคืนเด็กๆนะคะ เราไปดูกันค่ะว่า Norman เจ้าทากที่ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยจะเอาของขวัญไปคืนได้อย่างไรค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลย Norman the Slug Who Saved the Christmas ค่ะ น่ารักมากๆจริงๆ ตัว Norman เขาเป็นตัวทากนะคะ ที่ไม่มีเปลือกค่ะ Norman นะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ามันเป็นวันคริสต์มาสอีฟค่ะ คือวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะคะ เขาก็แขวนถุงเท้าเอาไว้ แล้วก็เพื่อที่จะรอ Father Christmas Reindeer ก็คือรอคุณลุงซานตาคลอสนั่นเองค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะที่ไกลออกไปค่ะซานตาคลอสเนี่ยก็จามขึ้นมาฮัชชิวนะคะ แล้วก็มีถุงหนึ่งหล่นลงมาค่ะ และที่พื้นดินนะคะ Norman ก็อยู่บนเตียงค่ะ ฉันหวังว่าฉันจะเป็นตัวทากที่ดี เขาพูดกับตัวเอง และหวังว่าคุณลุงซานต้าจะมา ใช่ ฉันเป็น เป็นตัวทากที่ดี Norman คิด แล้วเขาก็หลับตาค่ะ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงของหล่นลงมาค่ะ โอ้ นั่นเยี่ยมไปเลย ขอบคุณคุณลุงซานต้า Norman นะคะ ก็รีบเข้าไปแกะห่อทุกห่อเลยค่ะ แต่ว่ามันสังเกตเห็นบางอย่างนะคะ มันมีชื่อเขียนไว้อยู่ อย่างคนนี้เขียนว่า บิลลี่ The Scooter เนี่ย for Jess นะคะ หรือว่า Ukulele for Billy ลูกบอลเนี่ย for Susie ค่ะ แล้วฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่นะ มันก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าถุงนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเจ้า Norman ค่ะ ซูซี่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา ก็จะคิดว่าคุณลุงซานต้าลืมพวกเขาหรือเปล่า มันจะดีกว่าไหมถ้าฉันเอาของขวัญพวกนี้ไปที่เวลลิงตันเร็วที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ แต่ว่าเวลลิงตันดูไกลมากเลยนะคะ แล้ว Norman จะทำยังไง Norman ก็มีความคิดดีๆค่ะ เขาก็เริ่มผลักป้ายล้มนะคะ เริ่มตกแต่ง เขา เขาตกแต่งม่วนเลยล่ะค่ะ ทาดา Norman ทำเลื่อนที่ทำจากป้ายนะคะ แล้วก็ใบไม้เสร็จแล้ว แล้วเขาก็ห่อพวกของขวัญที่เขาเพิ่งแกะออกมาด้วยเมือกของเขาค่ะ เขาไม่ต้องใช้สกอตเทปเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาที่จะต้องทำเอาของขวัญไปส่งแล้ว มันก็เลยไปบอกพวกหอยทากว่า เฮ้ย ฉันต้องการตัวช่วยนะ ช่วยเอาของขวัญเนี้ยไปส่งกันเถอะ อืม แล้วพวกหอยทากบอกว่า อ้าว แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ก็ทำอย่างนี้ไง แล้วมันก็ลื่นไถลไปเลยนะคะ ด้วยเพื่อนๆหอยทากของมันค่ะ Crash มันตกกระแทกมาแล้วนะคะ ในที่สุดมันก็มาถึงถนนหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เออ Norman แล้วเธอจะขึ้นไปบนปล่องควันยังไงล่ะ อ๋อ ฉันไม่ขึ้นไปบนปล่องควันหรอก ฉันจะเข้าไปที่ประตูแมว Norman ค่อยๆขนของขวัญนะคะ ไปจนชิ้นสุดท้าย แล้วเจ้าหอยทากบอกว่า เฮ้ย Norman เด็กๆกำลังมาแล้ว เธอต้องซ่อนตัวหาที่ซ่อนตัวเร็ว ชาดา Norman ก็ไปซ่อนตัวในต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าหอยทากตัวนี้แหละ ช่วยปกป้องวันคริสต์มาสไว้ค่ะ จบแล้วล่ะค่ะ น่ารักมากๆเลย คุณพ่อคุณแม่ชอบ Norman หรือเปล่าคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ